สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมารีวิวสรุปหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับแท็บเล็ต ห้า ตัวนี้ของเจ้าตัว Xiaomi และ Redmi นะครับ กับความน่าใช้ตัวไหนคุ้มตัวไหนเหมาะกับใครนะครับ กับ ห้า ตัวนี้นะครับ ที่พี่ทำการสั่งซื้อมานะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้ง ห้า ตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับผมบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม และที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูตัวแรกกับเจ้าตัว Redmi Pad นะครับผม เอส อี แปดจุดเจ็ด นิ้ว ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมพร้อมด้วยดีไซน์ขนาดพกพาตัวบอดี้ทำออกมาได้ดูดีมาก คุ้มมากผมนี้ลำโพงให้มาเป็นลำโพง Dolby Atmos สอง ตัว เสียงมีความกระหึ่มจริงครับ กับหน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้ว กับหน้าจอ refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ touch กดมีความ smooth จริงครับ แบตก็ถือว่า หนึ่ง วันเพียงพอมาก หลังจากพี่ทำการใช้งานมา ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานโคตรดี ซี พี ยู ให้มาเป็น ซี พี ยู Helio จี แปดสิบห้า Octa Core กับ Android สิบห้า Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วก็ตัวนี้ให้มาคือ แรม สี่ กิก บวกเพิ่ม สี่ กิก ส่วนตัวนะ ใช้งานมา ยู ไอ ใช้งานได้ง่ายดีจริง ใครมองหาแท็บเล็ตที่ใช้งานง่าย แบตก็ถือว่าอึดครับ หนึ่ง วันเพียงพอจริง บอกเลยว่าตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังเลยกับเจ้าตัวเนี่ยผมเนี่ยผม Redmi Pad เอส อี แปดจุดเจ็ด นิ้ว ถือว่าใช้งานมาโอเคมากเลยครับ กล้องก็ถือว่าดีมาก เดี๋ยวผมน้ำหนักถือว่าบอดี้ในการจับผิวสัมผัสถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรนะครับ นี่บอดี้ก็สวย ใช้งานโคตรดีอ่ะ กับงบเรท สองพัน บอกเลยว่าโคตรคุ้ม ถ้าใครอยากอัปเดตสเปคที่จัดเต็มกับแท็บเล็ตไซส์มินิพกพาง่าย ซึ่ง ซี พี ยู บอกเลยว่าโคตรแรงครับ ซี พี ยู ตัวนี้บอกเลยว่าเทียบเท่าตัว Snapdragon แปด Elite นะครับ ซึ่งบอดี้จะมีแค่ความใกล้เคียงกันกับเจ้าตัว Redmi Pad เอส อี แปดจุดเจ็ด นิ้ว แต่ถ้าใครอยากได้สเปคที่จัดเต็มไซส์มินิเล่นเกมแบบจัดเต็มมากก็เป็นตัวนี้เลย พี่ใช้งานมาโคตรดีเลยกับเจ้าตัว Xiaomi Pad mini ที่พี่ทำการกดมากับราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับผมจากราคาเต็มคือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่ ใช้งานโคตรดีกับที่ผมหลังจากพี่สัมผัสมา body มีความเหลี่ยมมีความทนทาน เป็นตัว unibody แบบตัวนี้ใช้งานมาบอกเลยว่าผิวสัมผัส Xiaomi ทำออกมาได้ลงตัวจริง ลำโพง สอง ตัว Dolby Atmos เสียงมีความกระหึ่มจริงครับบอกเลยว่าแบรนด์ของ Xiaomi ทำลำโพงออกมาถือว่าสุดยอดจริงครับ ความบางก็ให้มาบางจริงครับ ในการจับผิวสัมผัสถือว่า work มากใครหาแท็บเล็ตไซส์มินิใช้งานที่แบบสุดๆ ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคดีมาก กล้องหลัง สิบสาม ล้าน ถ่าย สี่ เค สามสิบ เฟรมได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมก็ได้ พร้อมกับหน้าจอ แปดจุดแปด นิ้ว หน้าจอความคมชัด สาม เค กับ refresh หนึ่งร้อย แล้วผมตัวนี้ หกสิบห้า เฮิรตซ์ touch กดมีความ smooth จริงครับ แล้วก็ต่างๆ ถือว่าดีมาก แล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ก็อัปเดตซอฟต์แวร์ได้ง่ายจริงครับ patch ก็มีให้เรา ตัวนี้มาพร้อมด้วยรุ่น base model พีซื้อมารุ่นแรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกกับความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกผม กับตัวนี้ ซี พี ยู โคตรแรงเลย จากค่าย MediaTek Dimensity เก้าสี่ศูนย์ Plus ซึ่งเป็น ซี พี ยู Octa Core ความเร็ว สามจุดเจ็ดสาม กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งความเร็วเทียบเท่าตัว Snapdragon แปด Elite นะครับ เร็วจริง Support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า Wi-Fi หก และ Wi-Fi เจ็ด สามารถทำการ support ได้ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีมาก เล่นเกมในการปรับสูงสุดถือว่าสบายของแล้วก็มีตัว Xiaomi เอ ไอ ให้เราแบตอึดแน่นอน หนึ่ง วันเพียงพอ โคลนแอปได้แบ่งหน้าจอได้มี Workstation ถือว่าตัวนี้ให้เรามาสุดยอดจริงครับ นี่ body จับแล้วผิวสัมผัสโคตรดี ใช้งานเป็นแนวตั้งแนวนอนก็สามารถทำการใช้งานได้ ซึ่งพีบอกว่าพีใช้งานมาตัวนี้คือจบคือครบจริงครับ เป็นแบรนด์จาก Xiaomi ที่บอกเลยว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากครับผม feeling บอกเลยว่าโคตรดี สุดยอด The Best ของแท็บเล็ตไซส์มินิจาก Android ในปี สองพันยี่สิบห้า กับเจ้าตัว Xiaomi Pad mini ผมนี้สำหรับใครต้องการอัปเดตหน้าจอให้หน้าจอใหญ่ขึ้น แต่ราคาที่โคตรคุ้มครับ กับเจ้าตัว Redmi Pad สอง ครับ แท็บเล็ตที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมตัวนี้พร้อมกับดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบ ซึ่งพีใช้งานมารู้สึกว้าวในส่วนดีไซน์มาก ทำตัวเกรดวัสดุมีความพรีเมียม และการใช้งานที่ลงตัวจริงครับ ตัวนี้พร้อมด้วยความบางผิวสัมผัสถือว่า feeling โคตรดี ลำโพง สี่ ตัว Dolby Atmos เสียงโคตรดีอ่ะ เสียงคือดีมาก เสียงเบส เสียงกลาง บอกเลยว่าสุดยอดจริง สามารถไปรับชมคลิปแยกของตัวนี้ที่ช่องของพีได้นะครับ พีก็ลงให้ดูนะผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาคือโอเคมาก ซึ่งงบ rate ไม่เกิน สี่พัน น่ะ ลำโพง สี่ ตัว พอร์ต Type C รูฟัง สามจุดห้า กล้องหลัง แปด ล้าน มีตัว เอ ไอ Camera แล้วก็มี Auto Focus ให้เรามากับหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอที่บอกเลยว่าตัวนี้สุดยอดจริงครับ ใช้งานได้ง่ายพอสมควร ซึ่งพีไปสัมผัสกับตัวหน้าจอมา บอกเลยว่าหน้าจอใช้งานได้ลงตัวจริงนะครับ นี่บอกเลยว่า work มากสำหรับตัวหน้าจอนะครับ นี่ สีโคตรสวยอ่ะ สู้แสงดีมาก กับในการอ่านฟอนต์ของหน้าจอคือหน้าจอของมันคือ สองจุดห้าเค อ่ะ คิดดูว่าหน้าจอมีความคมชัดขนาดไหน ใครหามือถือ ใครหามือถือที่ราคา rate ประมาณ สี่พัน อ่ะ อันนี้คือ the best มาก แถมในการ support ปากกาของเจ้าตัว Redmi Smart Pen อันนี้ก็รองรับนะ ตัว Xiaomi Pad mini ก็รองรับตัวปากกาของเจ้าตัว Redmi Smart Pen กับปากกาที่ rate ราคาประมาณที่พี่ใช้งานมาคือแบบ rate ราคาไม่เกิน สองพัน น่ะ พันแปด พัน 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 พันเจ็ด พันแปด นี่แหละพี่ซื้อมาถือว่า work มาก ขีดเขียนกับเจ้าตัว Redmi นะครับผม Pad สอง Pro ก็ได้หรือว่า Redmi Pad สอง ก็ได้ ถือว่าขีดเขียนมีความ smooth จริง วาดรูปก็ง่ายในการ capture ก็ง่ายในการขีดเขียนบอกว่าตัวนี้ปากกาแล้วก็รองรับในการเนี่ยผมน้ำหนักแรงเงาก็ได้ แล้วก็วางมือของเราบริเวณหน้าจอของตัวเครื่องก็ได้ เป็นปากกาที่ใช้งานมาคือ work มาก ใช้งานตัว Redmi Pad สอง ก็รองรับนะครับ กับแท็บเล็ตราคา rate สี่พัน รองรับปากกาด้วย ถือว่า work มากครับ ไม่แปลกเลยว่าทำไมจึงใช้งานแล้วตัวนี้จึงขายดีบางครั้งของอาจจะหมดนะครับ บอกเลยว่าใช้งานโคตรดีเลย touch กด แล้วก็เล่นเกมก็ถือว่าสบายนะ กับตัวนี้ให้มาเป็นตัวเดี๋ยวผม Xiaomi Hyper โอ เอส หนึ่งศูนย์ กับตัวนี้บอกเลยว่า work มากกับตัว แรม หก กิก บวกเพิ่ม หก กิก กับ ซี พี ยู Helio จี หนึ่งร้อย Ultra Octa Core สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ เล่นเกมบอกเลยว่าสบายหายห่วง โค้ดแอปได้แบ่งหน้าจอได้ ตัวนี้มีฟังก์ชันให้เรามาครบจบจริงนะครับ ซึ่งพีใช้งานมารู้สึก happy กับตัวนี้ ทุกตัวคือ support เป็น แอล หนึ่ง ดูหนังฟังเพลงจัดเต็มกับสเปคนะครับ นี่บอกเลยว่า work มาก ดีไซน์ก็สวย เก็บ detail ในการออกแบบก็ลงตัว ไม่แปลกเลยว่าเจ้าตัวนี้ทำไมจึงขายดีนะครับ มาดูตัวที่สี่คือเจ้าตัว Xiaomi นะครับผม Pad เจ็ด กับแท็บเล็ตที่สเปคให้มาจัดเต็มมากๆนะครับผมตัวนี้หน้าจอใหญ่ สี่จุดสอง นิ้ว แล้วก็ตัวนี้ให้มา refresh หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์กับ Body Unit Body ที่มีความสวยงามในการออกแบบ ซึ่งพีทำการใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้คือ The Best จริงครับ ใช้งานได้ง่ายมาก แล้วก็ฟังก์ชันถือว่าครบจริงครับ หน้าจอ สามจุดสอง เค ความคมชัด ถือว่ามีความคมชัดจริงครับ refresh หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์คือกับราคา แปดพัน นะครับผมตัวนี้พีซื้อมา แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือคือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าสเปคจัดเต็มมาก ทัชมีความ smooth มี ในการกดถือว่า work มาก ใครหาแท็บเล็ตที่สเปคจัดเต็มเล่นเกมดีหน้าจอใหญ่ ขอบจอมีความบางบอกเลยว่าเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด รับรองไม่ผิดหวังหลังจากพีทำการใช้งานมา แถมในการ support กับปากกาก็ขีดเขียนได้อย่างง่ายเลยจริงผมตัวนี้ครับ เล่นเกมปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วง ซี พี ยู ถือว่ามีความเร็วความแรง มี gyro ให้เรามาเรียบร้อย กับรุ่นนี้แรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกกับ ซี พี ยู Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม ซี พี ยู Octa Core สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ support แบ่งหน้าจอคนแอปได้ หน้าจอรองรับเป็นตัว เอช ดี อาร์ เท็น Plus แบบเดียวกับเจ้าตัว Xiaomi Pad mini นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนี่ครับผม body ก็บางน้ำหนักประมาณ ห้าร้อย กรัม พกพาก็ง่ายด้วย บอกเลยว่า The best จริงหลังจากพี่ใช้งานตัวนี้มาเทียบที่ใช้งานได้ดีพอสมควรจาก PrePlay แล้วว่ารับรองไม่ผิดหวังเลย หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมารู้สึก happy กับตัวนี้จริงครับ นี่ดีไซน์ก็สวย feeling ก็สวย หน้าจอก็สวย ทุกอย่างคือ perfect แบตถือว่า หนึ่ง วันอึดครับ ใช้งานดีแน่นอนตัวนี้ หลังจากพี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่า work มากครับ นี่ใช้งานโคตรดีเลยเดี๋ยวผมคือเอาตรงนะถ้ามีของนะ Xiaomi Pad เจ็ด โมพีกับงบ rate ประมาณ แปดพัน เก้าพัน ตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมา อันนี้แบบไม่อวยนะ พูดตรงเลยว่าคือ rate อะตามราคาที่มันก็โอเคมากแหละนะผมมาดูตัวท้ายคือเจ้าตัวที่พี่รู้สึกว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยกับเจ้าตัวนะผมนี่เลยนี่ใช้งานดีมากคือตัว Redmi Pad สอง Pro เป็นแท็บเล็ตที่งบที่พี่ซื้อมานะครับผม หกพัน หกพัน นะครับผมตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พร้อมตัวปากกาที่พี่ทำการสั่งซื้อมารวมชุดนี้มันก็คือ เจ็ดพัน แปดพัน ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากจากราคาเต็มคือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนี่ครับผมหน้าจอจะอัปเดตเกรดที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมกับตัวโมดูลกล้องให้มาก็ถือว่าดีไซน์มีความพรีเมียมในการออกแบบพอสมควรเลย หลังจากพี่ใช้งานมารู้สึกว่า happy กับตัวนี้จริงครับ บอกเลยว่า perfect มากครับผมหน้าจอก็ใหญ่ support ปากกาตัวนี้ด้วย แล้วก็ในการขีดเขียนถือว่าทำออกมาได้ดีมาก อันนี้พี่จับคู่กับเจ้าตัว Xiaomi Pad อยู่นะครับผมนี่ครับถือว่าลื่นมากกับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์กับหน้าจอ สองจุดห้า เค กับความคมชัดบอกเลยว่าใช้งานมาโคตรดีกับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ ตัวนี้ให้มาถือว่าสุดยอดมากกับแรม หกกิกบวกเพิ่ม หกกิกกับ ซี พี ยู Snapdragon เจ็ด เอส นะครับผม Gen สี่ หน้าจอใหญ่ใช้งานง่าย ลำโพง สี่ ตัว Dolby Atmos สี่ ตัว Dolby Atmos สี่ ตัว Dolby Atmos สอง ตัว Dolby สอง ตัว Dolby ถือว่าให้มาจัดเต็มมาก ลำโพงเสียงดังฟังชัดแน่นอน สามารถไปรับชมคลิปแยกของพีได้ เพราะพีใช้งานมาคือเป็น The Best ของแท็บเล็ตจริงตัวนี้เป็น Android สิบห้า เป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส นะครับ เวอร์ชัน ศูนย์ศูนย์ บอกเลยว่าพีใช้งานมาคือ work มากครับ ทัชกดก็มีความ smooth จริงครับ บอกเลยว่า เฮ้ย อะไรที่ว่าดีคือดีอ่ะ ใครถ่ายไปที่หน้าจอใหญ่ สิบสอง นิ้วผมตัวนี้นะ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วอ่ะ คิดดูว่าเกรดหน้าจอก็ให้มามีความสวยงามจริงครับ หลังจากพี่ทำการใช้งานมาทั้ง ห้า ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานมาโคตรดีครับผม หน้าจอก็สวย ทัชก็ง่าย แล้วก็ feeling ก็ดี ทุกอย่างคือโอเค อันนี้หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อันนี้ก็ refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถือว่าทั้ง ห้า ตัวนี้ดูดีมากกับตัวหน้าจอนะครับ นี่อันนี้คือสีสันของหน้าจอที่พีเปิดให้ดูเลยว่าในการเปรียบเทียบจริงๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมสำหรับหน้าจอทั้ง ห้า ซีรีส์นี้นะครับ ผมบอกเลยว่า work มากนะครับ นี่ อันนี้คือ Redmi นะครับผม Pad เอส อี นะครับผม อันนี้คือสีสันของหน้าจอกับทั้ง ห้า ตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือ Redmi นะครับผม Pad เอส อี แปดจุดเจ็ด นิ้ว สีสันก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับ นี่อันนี้ก็ตัว Xiaomi Pad mini นะครับ นี่อันนี้คือ body หน้าจอก็ถือว่าสวยจริงครับ เฮ้ยดูดีอ่ะ ถือว่าคุ้มมากนะ อันนี้ก็คุ้มนะครับ นี่หน้าจอให้ดูใกล้ๆถ้าเปรียบเทียบสีนะครับผม ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรนะครับผม กับทั้ง ห้า ตัวนี้นะครับ นี่บอกเลยว่า work มาก อันนี้ก็สีสวยอะ work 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 นี่ครับ work อยู่นะครับผม บอกเลยว่าพีใช้งานมาก็ถือว่าโอเคมากกับ ห้า ตัวนี้นะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อทั้ง ห้า ตัวนี้ตามลิงก์ที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้ครับผม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ